สบายดีครับ วันนี้สปบินด่วนมาครับ
นี่เรา
บ่เผาผีเลยครับสปครับ
ชุดเขาพีนี่
เพรถคำกันแท้ครับ นี่เบิ่ง
ขับรถเห็นไหม ขับรถขึ้นเห็นไหม
เอาขึ้นเอาขึ้น
เอาขึ้นเห็นไหมพากันแท้อยู่ เปิดนานนั่น
เออสุดเนี่ยเออสุดเนี่ยโอ้ย
ถ่ายไปก็ลงไปได้ดอกน้องสิ้นเดือนจะค่อยลงคนไหนบ้อกข้างล่าง
เอ ย หูแล้วล่ะนะ เอาก็เห็นเขาลงอยู่เด้ล่ะ
ลงมาได้ลงถ่ายรูปซื่อๆแต่ว่าลงคลิปมาได้
เดี๋ยวอยู่ สวัสดีครับอยู่กับสัปเหร่อหัวแตกมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งรถใหม่ครับเปลี่ยนใหม่แล้ว
ผีมาเผาเหรอครับมึงท่านเผาผีป่ะนี่
โอ้ยบ่ายโมงพุ่นเนาะ
นะ
ตีเทิร์น57ไปตีเทิร์น
แต่งตัวดีๆกันเลยไปขับรถใหม่ครับ
คืนนี้นั่นมันทำกันแค่อยู่
แล้วจะฟ้องเขาล่ะ
พุ่นเขานอนถ่าอยู่บ้านพุ่น
โอ้ยเอาขึ้นได้บ่
เอามีปัญญาป่ะนี่
โอ้โห
กันแท้บางอย่างสูงแลนอคำไปเดี๋ยวสปโชว์ครับ จ้า
และเกียบก็ถึง
ซ่าระวังระบบ
บักเลอมันขับอีหลีได้บ้างนี่ เงี้ยเล่นนะนี่ ขับอีหลีได้นี่
ทางมันคือซ่านะวะ
อะไรคะ
ทางมันแหมมองปั๊บละน้ำมันมันแหม
บอนมาซาดอก
เอามันยกซ่าอยู่
เมื่อคืนแล้ว มึงเหลือมึงเฮ็ดหานะมึงเฮ็ดหานะมึงติดอีหลีเลยนี่
ติดว่ะ ไอ้สามาเห็น
โอ้ยกูเหนื่อย
โอ้ย โอ้ย
โอ้รถใหม่เขา โอ้ยหลายคนเด้กู เอาเพียงคุณก่อนเพียงคุณก่อนเพียงคุณไม่ยัด
แล้ว
อันนี้คือเบื้องหลังนะพี่น้อง กว่าคลิปจะสวยหรูค่ะ
เกียร์ไหนดิ
เกียร์หนึ่ง 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง
มึงเนี่ย เฮ็ดตัวแรงอยู่ว่ะ
นี่ไปขึ้นแล้วนี่ล่ะนี่
แฮปปี้เลยที่ล่ะ
ทอรถดันกระแทกค่ะ คอยเจิญขึ้นหน้ามันเลยบ่ไป
เดินอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวบักเลอสิติดใจครับนี่
เกียร์หนึ่งเล่นบ่นี่
เดี๋ยว
โอ้ยเปลี่ยนก็ว่ะ
เออ อันนี้บอกตามตรงว่าต่างกับ57แน่ครับ นี่สป
ไปหยองบ่ได้เลย
รุ่นนี้เพิ่นว่าออกมาบ่พอขายครับ ไปดีครับ ของสปนี่รอบจะเร็วไปนิดนึงแล้วก็ เครื่องอยากจะอืดไปหน่อยนึงครับแต่ตัวนี้แมทครับแมทพอดีเลยผมว่า แล้วก็ตำแหน่งการควบคุม control นะครับ ไม่ได้เหยียบขาด นายสปนี่อิ่มหาเจ็ดย่างแห้งแล้ววันนี้เบิ่งมาขับ62แล้วครับ ผมว่า work นะ work ในใจสำหรับคนมีรถไถเนี่ยก็ พอดีครับพอดีชอบครับ ขับคล่องๆมึงเฮ็ดเลนอยู่ เอาคล่องๆมึง
เอา
เออ
ห้องอะไรก็มีวะรถกะยังกระเทือนนี่ถอยได้เนาะ
โอ้ย
อื่นนี่ก็ดีแล้ว
มันบืดก็ดีใจแล้ว
ผ่านแล้ว หลักรถมันเบาเนาะ
แต่เขาว่าน้ำหนักเบาผมว่ามันบ่เป็นหยังเลยครับ กำลังมันได้ไหม รอบมันได้รอบเกียร์มันได้การ control มันง่าย ชอบอยู่ครับผมว่าผมชอบอยู่ตัวนี้ ถ้ามันจะดับอีหลีก็พูดนะ เรียกคาดซอยหน่อยหนึ่งครับ บางคนเขาว่าบ่ทนนะครับของพี่ชายผม8 ปีแล้วครับ8 ปีกำลังได้เช็คครับ หมดไป10,000 กว่าบาทครับ ของพี่ชายผม85ครับ อันนี้อีหยังมันม่วนใส่รถครับผมว่า ความสะดวกสบาย โอ้กินเต็มใบมีดเลยนะ โอ้ ฮะ เทิร์นเลยวะ เทิร์นเลย
ผ่านอยู่
เอาไปเทิร์นเลย
เอาสิเอาบ่เฮ้อเอาไปเปลี่ยนเลยแบบนี้
ฮะ
เออเอาก็ไปว่า
เอา
สามารถอุ้มดินได้เกือบ1 ตัน เห็นใบมัน
อุ้มเมียง
เขาบอก
โอ้ยสิงย่องเบาครับ คุณ เออปลาเหลือถือใจเลยปลาเหลือบ่เผาดอกเนาะผีมื้อนี้ได้ขับรถใหม่ล่ะ โอ้โหโอ้ โห โอ้
เขาจะแล่น
ถือใจบักเรือแล้ววันนี้
ใส่มองนี้มันกระจอกหมดไปข้างล่าง นี่แข็งแข็งนี่ ไอ้เพี้ยงมาเลยเดี๋ยวเขาที่ว่าโอ้ยนี่แค่นี้ยังไงก็ใส่เข้า
แต่แม่มสิว่าวะสิเงิดบ่ บ่ได้แล่นแล้ว เขาแล่นในพุ่น เมืองบักเหลือมันเฮ็ด มันเฟี้ยงแล้วมันก็บ่ค่อยปีนแล้วเนาะ เทวดาได้ก็คือเก่าเด้อคันว่าเฟี้ยงเหรอ ข่อยต่อให้บักผานอันอีหยังนี่ว่า
มันบ่ได้กดลง
ผานหัวหมูนั่น คือเก่า
มันทาซี่แล้วพอดีเลย
ไป
อ๋อตั้งฐานกันไหม
พ่อเหลือ
เอาสิไปเปลี่ยนอยู่
ตั้งสี่หางนะมึงนี่
ฮะ
เหลือสี่หาง
เอามาเอาหางอย่างมาเลย
พอแล้วสิไปเปลี่ยนหางอีกนี่ซี่หางอีกนี่มัน
พูดเลยสี่หางไปเปลี่ยนหางไปอยู่บ้านกูไปขับไป
สวยแล้ว
บ้าเหรอ
เดี๋ยวตัวนี้มาเอาผานเจ็ดมาลงเลย
พอแล้ว
ไปขับไป
อันนั้นกลับไปเอง
เอาครับไปก็ได้นะ
ติดใจบักเหลือ
ไอ้ลูกค้าลงหาโปกครับ
เบ้าหน้าปกบ่เพราะท่านมีรูปหน้าปกเด้
ถ่ายรูปไปเนี่ย
แล้วขับรถไปเปลี่ยนคุณล่ะ
เออเอาได้ครับไปครับ
ก็เอาอยู่มึงนี่มาหน้างานนี่ซ้ำรถมันท่านเปื้อนแห้ง นะ อีหยัง
ที่หางเลยนะ
ไปยืนสิไทย
ยืนถ่ายหยังเอาไปบอกเลยลงมา ถ่ายหลอกแล้วไง
อ่ะสวัสดีครับ